ปั่นไซด์โค้ง ทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวกล้าขอแต่ไม่กล้าให้เมื่อทีมดิวิชั่น เจ็ด ใจกล้าขอยืมตัวฮาลันด์ช่วงบอลโลกลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้าsports ผ่านไปเกือบจะครึ่งทางครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่ตอนนี้เข้าสู่ช่วงพักเบรกเพื่อหลีกทางให้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับที่กำลังจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับถึงตอนนี้หันไปดูตารางดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับน่าตกใจเหลือเกินครับลงเตะไปราวๆ สิบห้า นัดเท่านั้นนะครับแต่ว่าดาวซัลโวสูงสุดนะตอนนี้เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ตะบันไปถึง สิบแปด ประตูด้วยกันนะครับอันดับรองลงมาครับอันดับสองเป็นแฮร์รี่เคนนะครับยิงไป สิบสอง ประตูแล้วก็อีวานโตนี่ครับกองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ดที่กำลังฟอร์มแรงครับสังหารไปแล้ว สิบ ประตูด้วยกันครับซึ่งจากการพักเบรกฟุตบอลโลกนะครับแน่นอนว่ารองดาวซัลโวอย่างแฮร์รี่เคนครับต้องไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษนะครับในขณะที่อีวานโตนี่ก่อนหน้านี้ก็มีชื่อพัวพันกับทีมชาติอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายนี่ก็อกหักไปครับไม่ถูกการ์เรธ เซาธ์เกตเรียกตัวไปรับใช้ทัพสิงโตคำรามในศึกเวิลด์คัพปลายปีนี้ครับแต่ที่น่าสนใจก็คือกรณีของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับเครื่องจักรสังหาร Made in นอร์เวย์ ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่นอร์เวย์ไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ครับทำให้เวลาของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ตอนนี้ก็น่าจะได้พักสักระยะนะครับก่อนจะเรียกมาเก็บตัวเพื่อสู้ศึกพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามมีกระแสข่าวคึกโครมครับเมื่อคืนวันก่อนนะครับมีรายงานว่าแอสตันยูไนเต็ดนะครับทีมนอกลีกครับถ้าคิดเป็นระดับก็ราวๆดิวิชั่น เจ็ด ของอังกฤษนะครับได้ยื่นข้อเสนอแบบจริงๆจังๆแบบวงเล็บไม่ได้อำนะครับในการขอยืมตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมครับในช่วงเวลาที่ศึกฟุตบอลโลกกำลังโม่แข่งกันอยู่ในปลายปีนี้ครับโดยแถลงการจากไมเคิลเครกนะครับผู้จัดการทีมของแอสตันเนี่ยกล่าวว่านี่คือเรื่องที่สมเหตุสมผลนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ลงสนามไม่มีโปรแกรมเตะนะครับทีมจึงต้องการช่วยเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ให้สามารถรักษาความฟิตเอาไว้นะครับดังนั้นกรุณาให้ยืมเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ซะดีๆครับโดยผู้จัดการทีมอย่างไมเคิลเครกครับยังกล่าวต่อด้วยนะครับว่าการย้ายมาเล่นให้กับแอสตันเนี่ยยังดีกว่าเอาเวลาหกสัปดาห์ไปตีกอล์ฟครับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จะได้เรียกความฟิตอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทีมแอสตันเองก็จะได้ประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันครับจากการถล่มประตูของเขานั่นเองครับโดยปัจจุบันครับสโมสรแอสตันยูไนเต็ดนะครับลงเล่นในศึกนอร์เทิร์นพรีเมียร์ลีกครับพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นโดยรั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับยิงไปเพียงแค่ ยี่สิบสาม ประตูเท่านั้นตลอดทั้งฤดูกาลก็ไม่แปลกครับที่อยากจะได้เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับไปช่วยถล่มประตูนะครับซึ่งก็คิดเหมือนกับสโมสรทั่วโลกเลยครับฟอร์มแบบนี้สโมสรทั่วโลกใครก็ตามใครหน้าไหนก็ได้นะครับอยากได้เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ทั้งนั้นแหละครับโดยแถลงการบนเว็บไซต์นะครับของสโมสรแอสตันนะครับบอกว่าแอสตันยูไนเต็ดขอยืนยันนะครับว่าสโมสรได้ยื่นข้อเสนอในการขอยืมตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆครับด้วยจำนวน ยี่ ยี่สิบแปด วันนะครับเนื่องจากทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างซิตี้เนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นนะครับไปจนถึงช่วงปลายเดือนธันวาคมเนื่องจากต้องหลีกทางให้ศึกฟุตบอลโลกนั่นเองครับสโมสรแอสตันนะครับที่มีถิ่นฐานอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับเปิดเผยนะครับเคยยื่นข้อเสนอไปให้กับเพื่อนบ้านของเราแล้วครับที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมนะครับเพื่อจะได้ช่วยส่งฮาแลนด์เนี่ยมารักษาความฟิตนะครับพร้อมกับยิงประตูให้กับแอสตันนะครับเนื่องจากเขาเองก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับศึกฟุตบอลโลกเลยครับอย่างไรก็ตามครับก็น่าจะเป็นแค่เรื่องโจ๊กเท่านั้นเลยครับมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะส่งอเล็กซ์ บราวน์ฮาแลนด์มาเล่นให้กับแอสตันครับเพราะว่าถ้าเกิดบาดจงบาดเจ็บขาหงขาหักขึ้นมาก็ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องยากที่แอสตันจะสามารถรับผิดชอบไหวในกรณีที่มันเกิดขึ้นมาจริงๆครับสำหรับอเล็กซ์ บราวน์ฮาแลนด์นะครับย้ายจากบรูเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมกับปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้อย่างรวดเร็วครับรวมไปถึงการยกระดับฝีเท้านะครับขึ้นมาอีกขั้นเลยครับเมื่อย้ายมาอยู่ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับโดยดาวยิงชาวนอร์เวย์ครับตะบันไปแล้ว สิบแปด ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับน่าเสียดายมากๆครับที่เราจะไม่ได้เห็นอเล็กซ์ บราวน์ฮาแลนด์ไปอาละวาดที่ประเทศกาตาร์ในศึกเวิลด์คัพที่กำลังจะระเบิดศึกในวันอาทิตย์นี้ครับโดยสถิติในนามทีมชาตินะครับทีมชาตินอร์เวย์ของอเล็กซ์ บราวน์ฮาแลนด์ครับก็ลงสนามในนามทีมชาตินอร์เวย์ไปแล้ว ยี่สิบสาม เกมตะบันไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูด้วยกันครับและน่าสนใจอย่างยิ่งครับครั้งนี้ไม่เป็นไรครับที่อเล็กซ์ บราวน์ฮาแลนด์ยังไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนะครับแต่ว่าครั้งหน้าครับที่มีการเพิ่มทีมแล้วครับมีโอกาสมากๆครับที่เราจะได้เห็นอเล็กซ์ บราวน์ฮาแลนด์นะครับไปอาละวาดในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ครับที่จะมีเจ้าภาพร่วม สาม ประเทศนะครับนั่นก็คือแคนาดาสหรัฐอเมริกาและก็เม็กซิโกครับถึงตอนนั้นก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าเกิดทีมชาตินอร์เวย์นะครับไปได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายจริงๆอเล็กซ์ บราวน์ฮาแลนด์ก็น่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ครับเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองอย่างมากในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกครั้งนั้นเลยทีเดียวแต่สุดท้ายต้องลุ้นกันยาวๆนะครับแม้ว่าจะมีการเพิ่มทีมครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทีมชาตินอร์เวย์ของอเล็กซ์ บราวน์ฮาแลนด์จะการันตีการไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เหมือนกันครับ
ถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ